โอโอไม่ลองนะลูกแม่ เราจะทำยังไงดีเนี่ยเราไม่มีน้ำนมให้ลูกกินเลยสงสัยต้องออกไปซื้อนมผงมาชงให้ลูกกินซะแล้วโห นมผงกระป๋องหนึ่งเป็นพันเลยเหรอทำไมมันแพงแบบนี้เนี่ยหิวมากเลยจ้ะลูกอดทนหน่อยนะแม่จะพยายามหาเงินมาซื้อนมให้ลูกให้ได้ขอเงินคนละห้าบาทสิบบาทหน่อยจ้าฉันไม่มีเงินไปซื้อนมให้ลูกได้โปรดเมตตาเราสองคนแม่ลูกด้วยนะจ๊ะนี่เราก็นั่งขอทานมาทั้งวันแล้วยังได้เงินไม่ถึงสี่สิบเลยลูกก็หิวนมร้องไห้ไม่หยุดฉันจะทำยังไงดีเนี่ยโห ลูกน่ารักจังเลยนะคะเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเหรอคะผู้หญิงค่ะทำไมถึงพาลูกมานั่งขอทานแบบนี้ฉันเห็นเด็กร้องไห้แล้วอดสงสารไม่ได้เลยฉันไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกเลยต้องมาขอทานแบบนี้อันที่จริงฉันก็ไม่อยากทำหรอกนะแต่คนจนอย่างฉันมันไม่มีทางเลือกจริงๆโธ่เอ้ยน่าสงสารจังเลยฉันขออุ้มเด็กหน่อยได้ไหมจ๊ะได้ค่ะ นี่ค่ะโอ้ยทำไมฉันถูกชะตากับเด็กคนนี้จังเลยอะตัวฉันเองก็ไม่มีลูกถ้าได้เด็กคนนี้มาเลี้ยงก็คงจะดีเธอจะว่าอะไรหรือเปล่าถ้าฉันจะขอลูกของเธอมาเลี้ยงเธอลองคิดดูสิถ้าเด็กคนนี้อยู่กับเธอนับวันก็จะยิ่งลำบากแค่นี้เธอยังไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินเลยลองคิดดูนะเด็กคนนึงอ่ะต้องมีค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูเธอจะสามารถส่งเขาเรียนได้หรอถ้าเธอรักลูกของเธอจริงเธอต้องคิดถึงผลประโยชน์ของลูกเธอสิถ้าเด็กคนนี้อยู่กับฉันฉันสัญญาว่าจะส่งเสียให้เขาเรียนสูงๆถ้าเขาอยากไปเรียนต่างประเทศฉันก็จะให้เขาไปฉันจะทำให้เขาได้อยู่ในสภาพแวดล้อมสังคมดีๆกินอิ่มนอนหลับในทุกๆวันเธอลองกลับไปคิดดูอีกทีนะแล้วมาให้คำตอบฉันพรุ่งนี้ลูกรักของแม่เราอยู่ด้วยกันได้ไม่กี่เดือนเองเราจะต้องแยกจากกันแล้วหรอแม่จำเป็นจริงๆที่จะต้องยกลูกให้คนอื่นไม่ใช่ว่าแม่ไม่รักลูกนะ แต่ว่าแม่อยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีได้เรียนหนังสือสูงๆอย่าโกรธแม่เลยนะลูกที่ต้องทำแบบนี้ ว่าไงจะยกเด็กคนนี้ให้ฉันไหมค่ะนับจากนี้เด็กคนนี้คือลูกของคุณเธอคิดถูกแล้วแหละที่ยกเด็กคนนี้ให้ฉันเธอไม่ต้องเป็นห่วงนะฉันจะเลี้ยงดูเขาให้ดีเหมือนเขาเป็นลูกของฉันเลยเอาเด็กมาได้แล้วลาก่อนนะจ๊ะลูกรักของแม่ นี่ค่ะฝากลูกฉันด้วยนะคะฉันจะตั้งชื่อเด็กคนนี้ว่ามิลกี้นับจากนี้เธอไม่มีสิทธิ์ในตัวเด็กคนนี้อีกเพราะเขาไม่ใช่ลูกของเธออีกแล้วและห้ามมาให้เขาเห็นหน้าเด็ดขาด โอ๊ย คุณน้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ โอ้ย ไม่เป็นไรจ้ะหนู ให้หนูพาไปหาหมอไหมคะ ขอบใจหนูมากเลยนะจ๊ะที่เป็นห่วงฉัน หนูเนี่ยช่างเป็นเด็กดีจริงๆ พ่อแม่ของหนูต้องภูมิใจในตัวหนูมากแน่ๆเลย มิวกี้ลูก แม่ขา นั่นลูกของฉันเหรอ ไม่ได้ฉันจะให้เขารู้ไม่ได้ว่าแม่จนๆคนนี้เป็นคนให้กำเนิดเขา ให้เขาคิดว่าตัวเองเป็นลูกคนรวยน่ะดีแล้ว วันนี้เรียนเหนื่อยไหมจ๊ะลูก ไม่เลยค่ะแม่ เมื่อกี้หนูเห็นคุณน้าคนนั้นเขาล้มอะค่ะ หนูก็เลยช่วยไว้ ไหนจ๊ะ อ้าว คุณน้าหายไปไหนแล้วอะช่างเถอะลูกเขาคงไปแล้วแหละ เดี๋ยวแม่จะพาลูกไปกินอาหารอร่อยๆ วันนี้ลูกอยากกินอะไรเอ่ย งั้นหนูขอกินอาหารญี่ปุ่นนะคะแม่ ได้สิจ้าลูก แม่ดีใจนะจ๊ะที่เห็นหนูมีความสุขกับชีวิตนี้ ถ้าลูกยังอยู่กับแม่คงได้กินแต่ข้าวคลุกน้ำปลา และฉันต้องขอบคุณผู้หญิงคนนั้นที่เลี้ยงลูกของฉันมาเป็นอย่างดี ต่อไปฉันจะต้องระวังตัวไม่ให้ลูกเห็นหน้าฉันอีก เสียงเด็กร้องมาแต่ไหนเนี่ย นั่นไง โธ่หนูน้อยช่างน่ารักจริงๆเลย มีอะไรเหรอลูก ใครก็ไม่รู้ว่าเอาเด็กมาทิ้งไว้หน้าบ้านของเราจ้ะแม่ ดูสิ หน้าตาน่ารักน่าชังเชียว น่ารักจริงๆด้วย คนเป็นพ่อเป็นแม่นี่ก็นะ ทิ้งลูกลงได้ยังไง หนูรู้สึกถูกชะตากับเด็กคนนี้จังเลยจ้ะแม่ หนูอยากรับเขามาเลี้ยงเป็นลูก แม่ว่าอย่าเลยลูก ถึงเด็กมันจะน่ารักก็จริง แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นลูกใคร สายเลือดเป็นยังไง หากพ่อแม่เด็กคนนี้มันเป็นโจรล่ะ โตขึ้นมา มันจะไม่ทำร้ายร่างกายเราสองคนหรอ คนเราอะเชื้อมันไม่ทิ้งแถวหรอกนะลูก สายเลือดไม่มีผลต่อนิสัยเด็กหรอกจ้ะแม่ การเลี้ยงดูต่างหากที่สำคัญ ให้หนูเลี้ยงเด็กคนนี้เถอะนะจ๊ะแม่ หนูจะเลี้ยงเขาให้เป็นคนดีเอง งั้นก็แล้วแต่เอง แม่จะทำยังไงได้ แม่ถือว่าแม่เตือนแล้วนะ แม่จ๋าทำอะไรอยู่ล่ะจ๊ะ แม่กำลังล้างจานจ้ะลูก เดี๋ยวหนูช่วยนะจ๊ะแม่ ไม่ต้องหรอกจ้ะลูก เดี๋ยวแม่ทำเอง ก็ได้จ้ะ แต่ถ้าหากแม่อยากให้หนูช่วยต้องรีบบอกหนูทันทีเลยนะ จ้าลูก ยายจ๋าดูทีวีอยู่เหรอจ๊ะ หนูขอดูด้วยนะ งั้นเองมาดูเถอะ ยายขี้เกียจดูและ หนูรบกวนยายหรือเปล่าจ๊ะ ก็รบกวนตั้งแต่ที่เองมาอยู่บ้านข้าแล้วแหละ อะไรกันจ้ายายหลานคู่นี้ ไม่มีอะไรหรอก เชิญพวกเองสองคนแม่ลูกตามสบายเลย ส่วนเกินอย่างข้าขอตัวก่อน ทำไมยายดูเหมือนไม่ชอบหนูเลยจ้ะแม่ ตั้งแต่จำความได้ยายไม่เคยพูดจาดีๆกับหนูเลย ไม่มีอะไรหรอกจ้ะลูก ยายเขาก็นิสัยแบบนั้นแหละ หนูรับรู้ไว้แค่ว่าแม่คนนี้รักหนูที่สุดก็พอ จ้าแม่หนูรักแม่นะ หนูโชคดีที่หนูได้เกิดเป็นลูกแม่ แม่จ๋าหนูอยากเรียนพิเศษวิชาภาษาอังกฤษกับคณิตศาสตร์จ้ะหนูขอตังค์ไปเรียนได้ไหมจ๊ะ ได้สิจ้าลูก หนูอยากเรียนอะไรอยากได้อะไร บอกแม่ได้ตลอดเลยนะ แม่คนนี้พร้อมส่งเสริมลูกเสมอ แต่ว่าค่าเรียนแพงหน่อยนะจ๊ะแม่ รู้ว่าแพงแล้วจะเรียนทำไม เปลืองเงินเปลืองทอง ไม่สงสารแม่เองหาเงินงกๆหรือไง คนหัวดีเขาไม่เห็นต้องเรียนพิเศษกัน เขาก็สอบได้ที่ดีๆกันทั้งนั้น มีแต่คนสมองทึบเท่านั้นแหละ เรียนทุกอย่างก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นเลย แม่มีเรื่องจะคุยกับยาย เดี๋ยวหนูขึ้นไปบนห้องก่อนนะลูก จ้าแม่ อยากรู้จังว่าแม่กับยายจะคุยเรื่องอะไร เราแอบฟังดีกว่า ทำไมแม่พูดแบบนี้กับหลานละจ๊ะ แม่ไม่กลัวหลานเสียใจหรอ ไม่ใช่หลานแท้ๆของแม่สักหน่อย ตั้งแต่ที่เองรับนางเด็กนั่นมาเลี้ยง เคยคำนวณดูหรือเปล่าว่าหมดเงินไปเท่าไหร่แล้ว เลี้ยงให้ข้าวให้น้ำก็ดีแค่ไหนแล้ว ทำไมต้องทุ่มเททุ่มเงินทุ่มทองกับมันขนาดนั้นด้วย แม่ไม่เข้าใจเลยจริงๆ แต่เราคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะแม่ว่าเราจะเลี้ยงดูมิวกี้เหมือนลูกหลานในไส้ เพราะแบบนี้ใช่ไหมจ๊ะยายถึงไม่ชอบหนู มิวกี้ลูกแม่ หนูได้ยินที่แม่กับยายคุยกันหมดเลยเหรอ ถึงแม้จะไม่ใช่ผู้ให้กำเนิดหนู แต่แม่ก็รักหนูเหมือนลูกในไส้เลยนะ หนูขอบคุณแม่นะจ๊ะที่เลี้ยงหนูมาเป็นอย่างดี สักวันหนูจะตอบแทนบุญคุณแม่จ้ะ แม่บอกหนูได้ไหมจ๊ะว่าใครคือแม่แท้ๆของหนู หนูอยากไปตามหาเขา หนูอยากถามเขาว่าทิ้งหนูทำไม นั่นไงฉันว่าแล้ว ขนาดแม่แท้ๆไม่เคยเลี้ยงมันมา พอมันโตขึ้น มันก็ร้องเรียกหาแต่แม่แท้ๆ ฉันและสงสารลูกของฉันที่เลี้ยงแกมาจริงๆ ไม่สำนึกถึงข้าวแดงแกงร้อนเอาซะเลยนะจ๊ะแม่บอกหนูเถอะ หนูอยากรู้เรื่องราวของแม่หนูจริงๆ แม่ก็ไม่รู้หรอกว่าแม่แท้ๆของหนูเป็นใคร ใครก็ไม่รู้เอาหนูมาทิ้งไว้หน้าบ้าน พอแม่เห็นหน้าหนูแม่ก็รู้สึกถูกชะตาจึงรับหนูมาเลี้ยงเป็นลูก ไม่เป็นไรจ้ะ หนูจะสืบข่าวของแม่หนูด้วยตัวเอง ไปตามหาแม่แท้ๆมาอีกแล้วเหรอลูก จ้าแม่ แล้วเจอหรือเปล่า ไม่มีวี่แววเลยจ้า หนูคิดว่าแม่ที่ยืนอยู่ตรงหน้าหนูตอนนี้รักหนูหรือเปล่าลูก แม่คนนี้รักหนูที่สุดเลย ในเมื่อหนูรู้ว่าแม่คนนี้รักหนูที่สุด แล้วหนูจะไปตามหาคนที่เขาทิ้งหนูทำไม สู้เราอยู่กับปัจจุบันไม่ดีกว่าเหรอลูก คิดซะว่าแม่คนนี้เป็นแม่คนเดียวของหนูได้ไหม จ้าแม่ นับจากนี้หนูจะไม่ตามหาพ่อแม่ใจร้ายที่ทิ้งหนูอีกแล้ว ต่อไปนี้หนูจะเป็นลูกของแม่และเป็นหลานของยายจ้า ดีมากจ้ะลูก